ไว้วางใจ ในการเข้ามาอาสา
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ หนุ่มเรดนนท์นะครับ หนุ่มเรดนนท์ชื่อจริงว่าคุณธันทวุฒิทวีวโรดมกุลนะครับ อยู่กับเราในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เชิญคุณหนุ่มเรดนนท์มาเพราะว่าได้ข่าวคราวมาว่า ได้รับอภัยโทษนะครับ ออกมาจากเรือนจำ คดี 112 ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีหลายเรื่องที่อยากถามถึงก่อนอื่นถามก่อนตอนนั้นเข้าไปอยู่ในคุกนี่กี่ปีฮะ
3 ปี 3 เดือนกับ 5 วัน
3 ปี 3 เดือน 5 วัน ตอนแรกเนี่ยพยายามสู้คดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ว ในที่สุดผ่านไปนานเท่าไหร่ถึงเลือกที่จะขออภัยโทษแทน
ผ่านไปเกือบ2 ปีตรงนั้นเป็นช่วงที่ตัดสินใจคือช่วงที่อากงเสียชีวิตในคุกนะครับ อากงไม่ใช่โทษทีฮะคืออากงเนี่ยยื่นประกันโดยมีนักวิชาการทั่วประเทศร่วมลงชื่อกันแล้วก็พร้อมกับเงินสดจำนวนหนึ่งซึ่งตอนนั้นมีความหวังว่าถ้าอากงได้เนี่ยแสดงว่าผมก็มีหวังปรากฏว่าอากงเขาไม่ได้เพื่อไม่ได้ปุ๊บผมกับอากงก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่สู้คดีแล้วเพราะว่าสู้ไปก็ประกันตัวไม่ได้ครับนั่นคือจุดตัดสินใจครับ
คือมันไม่มีทางเลือกอื่นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขออภัยโทษคราวนี้ได้รับอภัยโทษเสร็จเนี่ย ตอนนี้ก็ออกมานะครับ สรุปแล้วเนี่ยทางเดียวที่จะสู้คดีแบบนี้เนี่ย คือก็ต้องเหมือนกับว่ายอมความแล้วก็ โดยที่ผิดไม่ผิดอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่ายอมความไปเพื่อที่จะขออภัยโทษมันเหลือถ้าเป็นทางเดียวที่เหลืออยู่เหรอในการสู้คดี
ผมว่าผมเข้าใจว่าคือทางเดียวจริงๆเวลานี้ครับ
ที่อยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้ยังมีกี่คนนะ
ที่ตอนคือถ้าพูดถึงคดีหมิ่นนะครับตอนนี้ยังเหลือที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงก็คือคุณดาตอร์ปิโดแล้วก็อีกที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็มีอยู่4คนนะครับมีพี่สมยศพฤกษาเกษมสุขอาจารย์สุรชัยซึ่งรายนี้ก็ขอพระอภัยโทษไปพร้อมผม
ขอแล้วนะฮะ
ขอแล้วครับแล้วก็มีอีก2คนที่สู้คดีคือยุทธภูมิมาดนอกที่พี่ชายแจ้งจับ นะครับแล้วก็คนสุดท้ายคือเอกชัยหงส์กังวานเป็นคดีเกี่ยวกับซีดี
ครับ
ครับ
ออกมาแล้วตอนนี้เนี่ย เริ่มใช้ชีวิตปกติ ที่กลับสู่ภาวะปกติจริงๆแล้วหรือยัง
เกือบแล้วครับ <laughs> คือตอนนี้ยังไม่ค่อยจะชินกับข้างนอกสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบเดือนนึงแล้วก็รู้สึกว่าได้ปรับตัวอะไรไปบ้างแล้ว
ฮะ
ครับ
จะทำมาหากินยังไงฮะเนี่ย
ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะใช้อาชีพเดิมเพราะว่าไม่มีเงินทุนอะไรทั้งสิ้นนะฮะวันนี้ก็คือออกไปเหมือนกับหมดตัวหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ก็ต้อง
อืม พี่หนุ่มและนนท์ทำอะไรฮะประกอบอาชีพอะไร
ผมเดิมมีบริษัทเล็กๆทำงานอยู่กับบ้านเพื่อเลี้ยงลูกนะฮะก็เป็นบริษัทรับออกแบบเว็บพัฒนาเว็บไซต์
อ๋อเป็น
ฮะ
webmaster
ใช่ครับ
ตอนนี้งานเดิมยังทำต่อได้ไหมมันน่าจะมีการน่าจะพอหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้หรือเปล่า
คือวันนี้คือ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าก็หายหมดฮะไม่มีหนำซ้ำเนี่ยคือที่ร้ายกว่านั้นก็คือลูกค้าก็ต่อว่ามา ว่าหายไปไหนฮะเพราะจริงๆพวกเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องต่ออายุแล้วก็ maintain อยู่เรื่อยๆ
ใช่ งานต่อเนื่อง
ใช่ครับเมื่อหายไปปุ๊บวันนี้ผมไปเปิดดูอีเมลเก่าๆที่เป็นอีเมลของตัวเองเนี่ยก็มีด่าเข้ามา
อืม
ว่าหายไปไหนติดต่อไม่ได้เว็บแล้วส่วนใหญ่เว็บทั้งหมดเนี่ยที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมันก็หายไปเลยคือตอนนี้หายไปแล้วก็กระทบกับลูกค้าด้วย
อืม อืม
มันผมต้องขอโทษลูกค้าจริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะ ไปแก้ตัวยังไงเพราะว่าเราอยู่ในคุกในเวลานั้น
ครับผมถามหนึ่ง ไม่เคยคุยกับคนที่ได้อภัยโทษมัน
ครับ
มีการมอบเอกสารอะไรติดตัวมาไหมฮะ
มีครับไม่ใช่เฉพาะอภัยโทษอย่างเดียวนั่นเป็นถึงพ้นโทษทั่วไปเนี่ยเขาก็จะให้ใบที่แสดงว่าเราไม่ได้เป็นผู้ต้องขังแล้วไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ฮะ
ก็คือเขาเรียกใบบริสุทธิ์
ใบบริสุทธิ์
ครับ
ต้องมันต้องพกติดตัวอะไรไหม
ไม่จำเป็นฮะจริงๆผมก็แค่เก็บเอาไว้ในบ้านเท่านั้นจริงๆว่าจะใส่กรอบด้วยซ้ำไป
ฮะ
ฮะ
ว่าเป็นนายและไม่ได้เป็นนช
ใช่ครับแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่ามันจะมี เงื่อนไขมันจะมีเหตุผลที่ระบุไปว่าได้รับอภัยโทษเนื่องจากพ้นโทษตามปกติแต่สำหรับผมนี่คือพ้นโทษจากการได้รับพระราชทานอภัยโทษ
มองกลับไปแล้วเนี่ยคิดว่าตนเองนั้นถ้ากลับไปอยู่ที่เดิม ยังคิดที่จะ มีบทบาท เหมือนเดิมอย่างที่ผ่านมาไหม
ผมไม่คิดว่าผมมีบทบาทอะไรนะครับผมคิดว่าผมก็เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในประชาธิปไตยมีความรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์ในเวลานั้น
ซึ่งทุกคนมี
ใช่ซึ่งแต่ว่าเราเองเราโชคร้ายที่เราถูกจับแค่นั้นเองฮะ
กฎหมาย112เนี่ย ควรแก้ไหมฮะ
จริงๆถ้าพูดถึงควรแก้ผมคิดว่าควรแก้โดยเฉพาะประเด็นหลักๆประเด็นหลักที่สุดเนี่ยก็คือใครก็ได้ที่สามารถที่จะแจ้งความจับซึ่งวันนี้มันเกิดขึ้นที่ผมรู้สึกสะเทือนใจที่สุดก็คือพี่ชายตัวเองเนี่ยแจ้งจับน้องชายตัวเองเพื่อที่จะอะไรก็ตามเกี่ยวกับกิจการหรือว่าเป็นเหตุผลอะไรก็ตามส่วนตัวซึ่งมันแจ้งจับมันคือมันลงลึกไปถึงเรื่องของครอบครัวแล้ว
มันสร้างความแตกแยกแม้กระทั่งในครอบครัว
ใช่
ต้องแก้ต้องลดโทษไหมคิดว่าโทษมันเยอะไหมมันหนักไปไหม
โทษหนักผมว่าหลังๆนี่เขาก็ลดลงแล้วนะครับคือโดยปกติถ้าถูกตัดสินมา ในช่วง3 ปีก่อนก็จะยกมา6 ปี
อืม
ตอนนี้เรทใหม่ก็อยู่ที่5 ปี
อืม
ฮะคือมันสูงสุดได้15 ปี
ครับแต่ถามตามตรงเอาจริงๆเลยนะ
ครับ ครับ
112ในกฎหมายหมิ่นเนี่ยกฎหมายนี้เนี่ยควรมีไหม
ผมคิดว่าไม่ควรจะมีฮะ
คือไม่ใช่แค่แก้ควรจะลบทิ้งไปเลย
ควรจะยกไปเลยควรจะยกเลิกไปเลยเพราะว่าจริงๆมันไม่ ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องมีอะครับครับ คือด้วยหลายๆเหตุผลแต่ว่าขออนุญาตไม่นั่นแล้วกันเพราะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับครับจริงคุณก็แสดงความคิดเห็นได้คุณเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นคนที่บริสุทธิ์แล้วที่ออกมาเดี๋ยวในช่วงหน้าผมจะถามต่อกับหนุ่มเรดนนท์นี่แหละว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณภาพชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันแย่ขนาดไหน แขกรับเชิญของ Daily Dose ในวันนี้นะครับหนุ่มเรดนนท์นะครับคุณธันทวุฒิทวีวโรดมกุลนะครับเข้าไปที่เรือนจำตอนแรกนี่ไปที่ไหนอะเรือนจำไหน
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ฮะ
ครับ
ก็คือคลองเปรมหรือเปล่า
ก็คือยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าคือถ้าเป็นเรือนจำคลองเปรมเนี่ยจะเป็น คุกที่ จองจำนักโทษที่มีอัตราโทษสูงก็คือ15ปีขึ้นไปครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกหน้าใหม่ๆอย่างพวกเราเนี่ยจะเข้าพิเศษกรุงเทพก่อน
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นโดนกี่ปีนะฮะ
ตอนที่คือที่ตัดสินมาก็คือ13ปี
13 ปีนะฮะเข้าไปถึงเนี่ยเจออะไรก่อนฮะเข้าไปข้างในเนี่ย
ครับ เข้าไป
ด่านแรกเนี่ย
ข้าง ด่านแรกก็โดนจากผู้ต้องขังด้วยกันก่อนพอคือมันจะมี list มาว่าใครเนี่ย โดนคดีอะไรมาในวันแรกรับเขาจะมีการคือจดบันทึกข้อมูลเบื้องต้นเราก่อน
ฮะ
ในห้องแรกรับฮะซึ่งตรงนี้พอเรารู้ว่าเป็นคดีหมิ่นเขาก็เตรียมตัวจะเก็บยอดเก็บยอดคือการทำร้ายนะครับ
คือคนที่รู้คือเจ้าหน้าที่ที่คุมในเรือนจำอยู่เนี่ยเขาจะรู้ว่าคุณเจอคดีหมิ่น
ใช่
นักโทษคนอื่นรู้ไหม
ตอนแรกยังไม่รู้เพราะว่ามันจะอยู่ที่ใบมันจะมีใบก็มีใบส่งตัวจากศาลไปฮะแล้วก็พอเข้าสู่ห้องจำแนกแล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นคืนแรกที่เราเข้าไป
ฮะ ฮะ
ก็จะมีการเก็บข้อมูลก่อนนะเพื่อรุ่งเช้าจะได้ไปทำงานรูปพรรณก็คือจำแนกอะไรนี้ฮะ
ครับ ครับ
คือในคืนนั้นเนี่ย ก็เกือบจะโดนแต่ว่าก็คือพอเขารู้ว่าเป็นคดีหมิ่นเนี่ยเขา ก็พูดเลยฮะว่าเฮ้ยคดีอย่างเนี้ยแต่เขาพูดค่อนข้างหยาบนิดนึงบอกคดีอย่างเนี้ยให้ระวังตัวให้ดีนะ
คนที่พูดคือเจ้าหน้าที่
เป็นไม่ใช่อันนี้เป็นนักโทษด้วยกัน
โอเคงั้นแสดงว่านักพอผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงนักโทษก็รู้กันหมด
ครับ รู้ครับ
รู้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับรู้จากเอกสารที่มา
อ๋อคือเขาก็ดูกันได้เหรอ
ดูให้ได้เพราะว่าจะ มีนักโทษที่ทำงานช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่คงทำงานไม่ได้ทำไม่ได้หรอกเพราะมันงานเยอะ
ฮะ
กลางคืนเนี่ยพอผมถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพปุ๊บเขาก็จะมีนักโทษด้วยกันเนี่ยเป็นการทำประวัติเบื้องต้นก่อน
อ๋อนักโทษช่วยแล้วซึ่งนักโทษเขาก็รู้กันแล้วว่าตอนนั้นคุณเจอคดี112
ครับ ใช่
โอเคหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ย กี่วันฮะถึงจะเจอปัญหาจริงๆกับนักโทษคนอื่นเนี่ย
ก็ประมาณ2อาทิตย์
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แต่ว่าในก่อนที่จะ2อาทิตย์นั่นหมายถึงว่าผมได้ถูกจำแนกไปอีกแดนหนึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้า
ฮะ
แดนเนี่ยที่เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพวกเรา
หมายความว่าไงเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม
ก็คือเขาฝักใฝ่อีกสีหนึ่ง
อ๋อคือเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนที่ดูแลเรือนจำเนี่ย
ใช่
ไม่ชอบเสื้อแดง
ครับ ไม่ชอบเสื้อแดงเลย
แล้วเขาบอกให้รู้ป่ะฮะ
โอ้เขาชัดเจนอยู่แล้วครับ
เฮ้ยผมไม่เข้าใจทำไมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยในเรือนจำเนี่ยทำไมต้องมานั่งชอบหรือไม่ชอบนักโทษคนไหน
ตรงนี้ผมก็จริงๆผมก็ไม่เข้าใจจนถึงวันนี้นะครับว่าเขาคือเป็นงานบริการประชาชน
อ่า
ฮะงานราชทัณฑ์เนี่ยมันเป็นงานบริการแต่นี่ทำไมเขาถึงใช้ทัศนคติส่วนตัว
อ่า
มาเกี่ยวข้องกับพวกนักโทษด้วย
โอเคในที่สุดเนี่ยคุณเจอเจ้าหน้าที่ที่ถึงขั้นชกต่อย
ครับ
ตัวคุณไหมตัวเจ้าหน้าที่อ่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่ทำเพราะว่าพวกนี้เขาฉลาดพอ
ไม่ทำ เขาไม่ทำโอเค
ฮะเขาฉลาดคือเขาจะรู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำหรอกแค่เขา ขยิบตานิดนึงหรือว่าแค่เขาส่งเสียงดังให้เราให้นักโทษทั่วไปรู้เนี่ยนั่นก็คือไฟเขียวแล้วที่จะให้ทำอะไรก็ได้
ฮะ มีนักโทษทั่วไปที่มาทำร้ายร่างกายคุณหนุ่มเรดนนท์
ฮะ
มีจริงๆนี่เยอะไหมฮะ
จริงๆไม่เยอะจริงๆจริงๆคือมันโดนเฉพาะวันแรกๆที่เข้าไปในแดน8แดนนี้เท่านั้น
ฮะ ฮะ
ครับ ก็
ซึ่งตอนนั้นเข้าไปอยู่ในเรือนจำกี่อาทิตย์แล้วนะฮะ
ตอนนั้นก็เข้าไปประมาณเกือบ3 อาทิตย์
แล้วซึ่งเจอในแดน8
ใช่
ที่เขารุมทำร้ายร่างกาย
ใช่
เล่านิดนึงได้ไหมฮะตอนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยคือมันเกิดขึ้นอย่างไร
ครับคือต้องกล่าวนิดนึงว่าพอนักโทษทั่วไปจะเข้าไปที่แดน1ก่อน
ฮะ
ประมาณ2 อาทิตย์จะมีการจำแนกคือไปตามแดนต่างๆอย่างเช่น พวกที่อายุน้อยนิดนึงก็ไปแดนหนุ่มนะฮะก็คือแดน2ครับคนอายุมากเขาก็จะให้อยู่แดน1 นะพวกที่มีโทษสูงๆเนี่ยฮะอย่างโทษสูงๆหรือว่าเป็นคดีความมั่นคงเขาจะให้ไปอยู่ที่แดน8 ฮะตอนแรกผมก็คิดว่าก็คงจะได้อยู่แดน1เพราะว่าคดีเรามันผมเข้าใจด้วยตัวเองว่ามันคงจะไม่ร้ายแรงอะไรปรากฏว่าก็มีไฟเขียวให้ย้ายไปที่แดน8
ฮะ ครับ อืม อืมอืม
ฮะเพราะว่า หัวหน้าแดน8คือในแต่แดนจะมีหัวหน้าควบคุมนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อืม
ที่แดนคือพอผมย้ายเข้าไปที่แดน8เนี่ยก็วันแรกก็โดนเลย
อืม
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าแดนเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ด่าผมแรงๆฮะว่า
อืม
ไม่รักพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืม
ไม่รักสถาบันหรอกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาด่าอย่างเงี้ยเพื่อให้คนอื่นได้ยิน
ใช่
แล้วนักโทษคนอื่นมันก็เลย
เรียบร้อยฮะ
ไม่พอใจคุณด้วย
ใช่
แล้วก็เลยมารุมทำร้าย
มันเหมือนลูกสมุนนะฮะที่แบบเหมือนกับยืนมีลูกสมุนยืนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกทำไมทำอย่างนี้เป็นคนไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บไอ้นี่เรียบร้อยฮะสนองทันที
ฮะฮะ อ่า พอสนองเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็ปล่อย
ก็เฉยฮะก็เฉย
อันนี้คือคนที่คุมแดน8อยู่
ใช่ครับ
ในเรือนจำพิเศษ
พิเศษกรุงเทพ
แล้วโอเคครั้งเดียวใช่ไหมฮะ
ผมโดนในวันแรกเนี่ยโดน2 ครั้ง
ฮะ
โดนครั้งที่พอไปรายงานตัวที่หน้าแดนปุ๊บก็จะมีเด็กเข้ามาถามก่อนเลยเด็กก็คือเด็กคือนักโทษด้วยกันเนี่ยแหละฮะตัวเขียวๆตัวใหญ่ๆที่สักยันต์เต็มตัวนะฮะถามว่าเอ้ยคนไหนคดีหมิ่นวะฮะ
อืม อืม อ๋อมันคือเป็นบรรยากาศแบบนี้
เรียบร้อย ใช่
เฉพาะนักโทษคดี112ที่โดนอย่างนี้หรือเปล่าคนถาม
ไม่เชิง
อืม
แต่ว่าจะในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันช่วงเวลาที่ตึงเครียดมากนะฮะรัฐบาลสั่งหยุดยาวนะครับแล้วก็บรรยากาศเวลานั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับพวกเสื้อแดงคือพวกเผาบ้านเผาเมือง
โอเคซึ่งมันในเรือนจำก็มีนักโทษที่มองเสื้อแดงอย่างนั้น
ใช่
แล้วพอคุณเข้าไปเหมือนกับว่าคุณก็ไป เป็นตัวที่เป็นเหยื่อสังเวย
ใช่
ความเกลียดชังที่เขามีอยู่
ใช่ ใช่
แล้วต้องทนกับบรรยากาศอย่างนั้นไปสักกี่สัปดาห์มัน
จริงๆทนมาเรื่อยๆฮะทนมาจนกระทั่งอากงตายอะครับ
ฮะ
ครับเพราะว่าจริงๆมันช่วงที่เห็นชัดเจนก็คือช่วงที่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
อ่า
ฮะเจ้าหน้าที่คนนี้ที่ว่านี้ฮะเขาก็เริ่มมีการปรับตัวแต่ก็ยังตึงๆกับเรายังเรียกเราว่าไอ้หมิ่นไอ้หมิ่นอยู่เจอหน้าก็เรียกไอ้หมิ่นไอ้หมิ่น
อ๋อ อ๋อ นี่คือชื่อเล่นที่เขาเรียกในคุก
ใช่ ใช่
พอเปลี่ยนรัฐบาล
ครับ
คือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ย
ครับ
ท่าทีเขาดีขึ้นเหรอฮะ
เขาคือเขาดีขึ้นที่เขาไม่ตั้งใจจะเล่นงานเรามากขึ้นซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอะไรก็ผิดหมดทำอะไรก็ไม่ได้อย่างเช่นอย่างวิกเตอร์บุชเนี่ยที่เป็นนักโทษรัสเซียนะฮะเราก็สนิทกันทีนี้ในนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีล่ามเราก็เข้าไปเป็นล่ามแปลให้เขาฮะพอเข้าไปที่ห้องเขาเขาก็บอกมึงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือเข้าใกล้ไม่ได้
อ่า อืม รัสเซีย อ๋อ ครับครับก็คือเขาก็ยังไม่ต้อนรับดีอยู่คือ
ครับ
มองในภาพรวมเนี่ยอยากจะเห็นอะไร ในเรือนจำเอาเฉพาะที่นี่นะฮะที่เข้าไปเนี่ย ที่ดีขึ้นอยากจะให้เขาทำอะไรให้ดีขึ้นตอนนี้ให้ปรับตรงไหน
ความจริง ผมว่าวันนี้พอรัฐบาลนี้เข้ามาแล้วก็พวกเสื้อแดงเนี่ยได้แสดงอะไรให้เขาเห็นว่าพวกเราเป็นปัญญาชนเราเป็นเสรีชน ผมก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยก็มีการปรับตัวมากขึ้นนะมีการให้เกียรติพวกเรามากขึ้น
อืม อืม
ผมว่ามีส่วนน้อยที่ยังเป็นหัวเก่าแบบ คนที่ทำร้ายผม
ฮะ
ฮะสิ่งที่อยากมองเห็นก็คือความเท่าเทียมกันฮะ
อย่างน้อยคือในเรือนจำเนี่ย
ครับ
คุณเจอคดีอะไรมาคือไม่ใช่ถึงเวลาเข้าไปแล้วถูกรุมกระทืบ
ใช่
คือไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ซึ่งเราเห็นมากๆอยู่แล้วว่าอย่างคดีทางเพศอย่างเงี้ยเข้าไปผิดถูกไม่รู้เก็บยอดไว้ก่อน
อ๋อคดีอื่นอย่างเช่นคดีข่มขืน
คดีข่มขืนคดีทำร้ายบิดามารดา
พวกนี้ถูกทำร้ายร่างกายด้วยฮะ
ใช่พวกนี้สามารถที่จะทำร้ายได้เลยโดยที่แบบอาจจะเอาพอเหมาะพอควร
แล้วมันมีนักโทษประจำเรือนจำที่เป็นกลุ่มมีอิทธิพลอยู่
ครับ
แล้วพวกนี้จะคอยทำร้ายร่างกายคนอื่น
พวกนี้คือเขาถือว่าเป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่ระบายความรู้สึกกับใคร
ใช่ อาจจะไม่แค้นอาจจะไม่ได้แค้นได้เป็นการส่วนตัวแต่พอมีอารมณ์ร่วมอย่างเงี้ยเขา ก็สามารถที่จะทำได้เป็นการระบายอารมณ์
ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณธันธวุฒิ ทวีวโรดมกุลนะครับหรือหนุ่มเรดนนท์เดี๋ยวกลับมาคุยกับเขากันต่อนะครับนี่คือรายการ The Daily Dose ครับ กลับมาสู่รายการ The Daily Dose นะครับมีที่โดนหนักกว่าคุณหนุ่มเรดนนท์ไหมฮะ
มีครับคดี112เนี่ยที่โดนหนักที่สุดเนี่ยผมยกให้สุริยันกกเปือยซึ่งเป็นคดีขู่วางระเบิด
ฮะแล้วเขาอยู่ที่อยู่ในเรือนจำอยู่ป่ะฮะ
อยู่ไม่ให้ตอนนี้ออกไปนานแล้วออกมาพร้อมกับคุณสุชาตินาคบางไทรได้รับอภัยโทษธรรมดาออกมา
อ๋อขออภัยโทษแล้วโดนขนาดไหนอะ
อันนี้โดนกระทืบแบบไม่เหลือเลยฮะตานี่เลือดออกทั้งสองข้างแล้วก็หูดับคือเขาจะใช้เขาเรียก เนี่ยฮะตีที่หูเนี่ยฮะสองข้างแรงๆเลยนะครับแล้วก็คือมันจะทำให้แก้วหูน่าจะมีปัญหา
อันนี้ในแดน
แปด
8 แล้วเจ้าหน้าที่ที่คุมแดน8มีอยู่กี่คนเนี่ย
เลยครับ เจ้าหน้าที่ประมาณ10กว่าคน10กว่าคน
แล้วใน10คนเนี้ย
ฮะ
ที่มีส่วนร่วมในการปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยทั้งหมด10คนเลยเปล่า
ครับ ไม่เจ้าก็มีเจ้าหน้าที่ที่เข้าใจพวกเราเหมือนกันแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเฮดก็คือคนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือคนที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าเป็นหัวหน้าฝ่ายที่ควบคุมที่แดน8ซึ่งดูแลหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยคือคนไหนที่จะหือจะอะไรเงี้ยทำไม่ได้หรอก
ซึ่งหัวหน้าแดน8ยังอยู่นะเข้าใจว่ายังอยู่
ทุกคนปัจจุบันนี้ไม่ใช่แต่ว่าคือเขาถูกย้ายไปที่อื่นแล้วแต่ว่ายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์อยู่
อ๋อ โอเคเพราะจริงๆแล้วนี้ทางหน่วยงานของกรมราชทัณฑ์สามารถไป ดำเนินการจัดการตรวจสอบต่อได้นะฮะเพราะว่าเขาก็คงจะรู้อยู่ว่าเป็นใคร
ตรวจสอบ ได้ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ ปัญหาในเรือนจำเนี่ยมันคือมันมีความกดขี่กันเยอะ
ครับ
ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนักโทษมันก็กดขี่กันได้ แต่ที่คุณบอกผมคือมันเหมือนเป็นโครงสร้าง
ครับ
มันเป็นระบบข้างในอะหรือยังไงฮะ
มันเป็นวัฒนธรรมที่มันเป็นมาตั้งนานแล้วผมว่าคือคนที่อยู่ในคุกเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้ามาออกมาสู่สังคมแล้วผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบสังคมรับไม่ได้
มันยังเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมว่ามันเหมือนว่ามันแบ่งเป็นชนชั้นยังไงอะ
คือเวลาเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยคือถ้าวันนี้เราเจอข้าราชการไม่ว่าจะเป็น C7 C8 เราสามารถคุยกันแบบนี้ได้คุยกันแบบอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้าเป็นในคุกเนี่ยก็คือคุณจะต้องนั่งพื้นคานเข่าเข้าไปคุยกับเขายืนค้ำหัวไม่ได้คือค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับเป็นศักดินาอีกชั้นหนึ่ง
คือทั้งที่เขาเป็นเพียงข้าราชการ ที่ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่
ใช่
ระดับโอ้โหอธิบดีปลัดอะไร
ใช่
แต่ว่าเขาทรีตนักโทษเหมือนเป็นทาส
ใช่เพราะว่าอำนาจที่มีอยู่ในคุกเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้กับพวกเรา
หน่วยงานของกรมราชทัณฑ์เนี่ยหรือคนนอกเคยเข้าไปดูบ้างไหมตอนนั้นที่อยู่เนี่ยเข้าไปดูบ้างไหม
เคยฮะแต่คือเวลาคือเคยหมายถึงว่าเวลาเข้ามาทีนึงเนี่ย ก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมกันก่อนมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจู่โจมเข้ามาเลยมันก็จะได้เห็นอะไรจริงๆใช่ไหมครับแต่นี่คือจะต้องมีการเตรียมพร้อมก่อนไม่ว่าจะเป็นคณะไหนเข้ามาก็ตามก็จะมีการจัดเขาเรียกจัดฉากว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในหน่วยงานราชการอยู่แล้ว
ครับผมเคยไปดูเฉพาะเรือนจำชั่วคราวที่หลักสี่
ครับ หลักสี่ครับ
นะครับแต่ที่นั่นก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเทียบกับที่อื่นนะแน่นอนเทียบกับที่คลองเปรมนี่ ก็เป็นหนึ่งในเรือนจำที่เขาบอกว่าแย่ที่สุดในเอเชีย ตอนนี้อยากเห็นอะไรจากรัฐบาล ออกมาแล้วเนี่ยผมก็มีสิทธิ์พูดแล้วเนี่ยอยากเห็นอะไรจากรัฐบาลในการช่วยเหลือนักโทษเลย
วันนี้ที่ผมว่าเป็นประเด็นหลักที่สุดก็คือในเรื่องของการ ช่วยให้มีการพระราชทานอภัยโทษประจำปีนะครับอยากให้มีสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเราอยู่กันแออัดมากๆฮะแล้วบางคดี ด้วยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้จับผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเข้าไป มันคือมีแต่จับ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 อย่างเดียวแล้วไม่ให้ประกันตัว
อืม
บางทีโดนคดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จับเข้าไปซึ่งเป็นภาระให้กับกระทรวงให้กับกรมราชทัณฑ์
อืม
ซึ่งเราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนเยอะๆวันนี้นักโทษทั่วประเทศเนี่ยมีประมาณ 300,000 คนนะครับแล้วก็อยู่กันหนาแน่นอัดนอนแทบจะต้องขี่คอกันนอนแล้วเวลานี้
ฮะ อืม
อาหารการกินอะไรก็ลำบากวันนี้ที่ผมอยากจะพูดแทนนักโทษทุกคนไม่ใช่เฉพาะนักโทษแสดงนะครับก็คืออยากให้รัฐบาลช่วยผลักดันเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษในวาระสำคัญตอนปลายปีนี้
อืม อืม
ครับสักครั้งหนึ่ง
ซึ่งอันนี้เชื่อว่ารัฐบาลน่าจะช่วยได้บ้าง
ครับ
นิรโทษกรรมให้กับนักโทษการเมืองที่ในสภาเขาจะเปิดประเด็นนี้อยู่เนี่ยอันนี้เห็นด้วยไหมฮะ
ครับ ครับ ผมเห็นด้วยให้มีการนิรโทษกรรมแต่ผมไม่เห็นด้วยผมไม่รู้ว่ามีฉบับไหนที่จะโดนหรือว่าที่ถูกต้องที่สุดแต่ฉบับไหนก็ได้ผมยืนยันว่าฉบับไหนก็ได้ถ้าเอาคนที่อยู่ในคุกเวลาเนี้ยออกไปก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
ฮะผมไม่รู้ว่าจะต้องไปนิรโทษกรรมคนที่ประกันตัวออกไปแล้วอะไรยังไงตรงนี้ผมไม่ทราบแต่เพื่อนๆผมที่อยู่ที่พิเศษกรุงเทพ20กว่าคนแล้วก็ที่เรือนที่พิเศษที่เรือนจำหลักสี่แล้วก็พิเศษกรุงเทพเนี่ยคืออยากให้รวม112ด้วยนะครับเพราะว่าคือวันนี้เห็นมาถกกันว่าไม่ให้112
อืม
ซึ่งแบบไม่ใช่คดีการเมือง
เข้าใจว่ามันไม่ครอบคลุมถึง112
ครับ
แต่ว่าคุณกำลังบอกว่าควรจะทำอย่างนั้นด้วยคุณ
ผมอยากจะให้เห็นใจพวกเราบ้างอย่างกรณีประชาชนคนธรรมดาที่เขาถูกฟ้องร้องเรื่องคดี112เนี่ย เราก็ถูกตาหน้าจากสังคมแล้วว่าเป็นคนไม่ดี
อืม
ฮะก็อยากให้พรบชุดเนี้ยหรือนิรโทษกรรมตรงนี้เนี่ยครอบคลุมถึงพวกเราที่อยู่ในคุกก่อนเป็นอันดับแรก
อืมครับ
ครับ
ปกติก่อนบอกผมได้ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยก่อนปี49นะ
ครับ
เลือกเวลาเลือกตั้งเนี่ยไปเลือกตลอดไหม
ไม่ ผมบอกผมไม่ใช่เป็นคนที่ประชาธิปไตยจ๋าหรอกฮะเรารู้เราชอบผมว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ผมไปเลือกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
อ้าว ในช่วงไหนฮะ
ในช่วงพรรค เลือกไทยรักไทยเหรอครับเลือกครั้งเดียว
ตอนรอบแรกใช่ไหม
รอบแร
รอบแรกโอเค
ก
ก็พยายามจะถามอยู่ว่าตกลงแล้วสนับสนุนพรรคไหนแต่ว่าก็สนับสนุนให้นิรโทษ
แน่นอน
นะครับเอาคนที่ในเรือนจำออกมาก่อนนะครับแล้วก็ให้แก้ไข112นะครับขอบคุณมากนะครับหนุ่มเรดนนท์นะครับแล้วเดี๋ยวรอดูผลงานในโซเชียลมีเดียต่อไปแต่ว่า ทั้งหมดนี้ก็พูดถึงเรื่องของที่ กรมราชทัณฑ์ควรที่จะ ปฏิรูปนะฮะองค์กรที่อยู่ภายใต้การปกครองของตนเองอย่างไรอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากนะครับเข้าไปดูว่าการทรีทเมนต์นักโทษนั้นเป็นอย่างไรขอบคุณมากครับ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing is